สวัสดีครับนะครับ มาดูลูกนกนะครับวัยเจ็ดเดือนนะครับ สายวิ่งนะครับ ผมนี่นะครับ เริ่มนิ่งนะครับขึ้นชานนะครับ นะครับ ลองปะทะคารมกับเจ้าคูซ่านะครับ นี่ครับสายวิ่งนะครับ ขึ้นชานก็นิ่งเริ่มนิ่งนะครับ ตอนนี้ เจ็ดเดือนนะครับ สายวิ่ง นี่ครับผมนะครับ เป็นสายวิ่งนะครับ หนุ่มน้อยอีกตัวนะครับ วัยเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดเดือนนะครับ นี่ครับ ลีลาสวยสเต็ปขาดีนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ นี่ครับ